3 เคล็ดลับลดอาการปวดหัวเรื้อรังปวดหัวบ่อยๆกินยาแล้วก็หายไปเดี๋ยวปวดอีกแล้วนะคะ ต้องระวังนะคะ เพราะอาการเหล่านี้นำมาซึ่งโรคที่อันตรายนั่นก็คือหลอดเลือดสมองแตกตีบได้นะคะ เรามาดูเคล็ดลับในการลดอาการปวดหัวเรื้อรังกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ งดของมันของทอดลงการทานอาหารมันๆเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดเราอุดตันได้ แล้วก็จะมีอาการปวดมึนๆหัวตลอดเวลา ข้อ 2 ค่ะ ทานชากาแฟที่ไม่ใส่นมน้ำตาลหรือครีมเทียมนะคะ เพราะชากาแฟตัวนี้จะไปช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดของเราได้นะคะ ยกเว้นคนที่ความดันสูงมากๆ ไม่ควรทานกาแฟมากเกินไปนะคะ และข้อ 3 ง่ายมากๆเลย การดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 2 ลิตร จะไปช่วยลดอาการเลือดที่หนืดลงนะคะทำให้การไหลเวียนเลือดดี อาการปวดหัวก็จะหายไปได้ค่ะ ลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะคะสำหรับคนที่ปวดหัวบ่อยๆ ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ